300 คนครับได้นำทั้งรถกระบะและรถอีแตนนั้นไปประท้วงที่บริเวณหน้าศาลากลางที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนื่องจากว่าไม่พอใจในมาตรการของการที่จะพยุงราคาข้าวของรัฐบาลครับจนกระทั่งปัญหาข้าวตกต่ำชาวนาเองก็ขาดทุนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับโดยมีการยื่นข้อเสนอจากชาวนาทั้งหมด300 คนว่าขอให้มีราคาข้าวเนี่ยอยู่ที่เกวียนละ 15,000 บาทและยกเลิกระบบประกันราคาที่ใช้ในปัจจุบันเนื่องจากว่าไม่ได้ผลนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการส่งหนังสือกลับไปทางจังหวัดแต่ปรากฏว่าจังหวัดบอกว่าได้ประสานงานไปแล้วแต่หนังสือนั้นยังไม่กลับมาซึ่งต้องรอการตัดสินใจจากทางด้านคณะรัฐมนตรีเหมือนกันครับในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นั้นเมื่อมีการเจรจากับบรรดาโรงสีก็ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับว่าจะมีการเพิ่มราคาค่ารับฝากข้าวของบรรดาโรงสีอย่างไรเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับโรงสีนั้นเข้าร่วมกับโครงการเปิดโต๊ะรับซื้อข้าวเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยในปัจจุบันนั้นมีทั้งหมด 42 จุดใน 13 จังหวัด คุณเกรียงศักดิ์ตาปานานนท์นะครับเลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวไทยได้บอกว่าวันนี้สมาคมเสนอให้รัฐบาลครับว่าต้องเพิ่มค่ารับฝากข้าวเดิมนี่จ่ายตันละ 55 บาทต่อเดือนเพิ่มขึ้นอีก 20 บาทมาเป็น 75 บาทต่อตันต่อเดือนนะครับนอกจากนี้เนื่องจากว่าในส่วนของโรงสีนั้นมีค่าใช้จ่ายจากดอกเบี้ยค้ำประกันเพิ่มสูงขึ้นโรงสีก็ต้องจ่ายเป็นหลักประกันให้กับรัฐบาลถึง 50% จากจำนวนข้าวทั้งหมดครับนอกจากนี้ในการที่มาใช้ระบบประกันราคาไม่เหมือนกับจำนำในอดีตนั้นก็ต้องมีค่าในส่วนของค่าสีแปลข้าวเนี่ยนะครับแปลสภาพข้าวปรากฏว่าไม่มีรายได้ส่วนนี้เข้ามาครับอย่างไรก็ตามกระทรวงพาณิชย์นั้นยังไม่ประกาศราคาอ้างอิงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม